สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องพระนุด้วยนะคะ มาเลาะดูข้าวข้างบ้านนะคะภาษามาดูนะคะ ดูภาษาว่ามันพอเกี่ยวแล้วนะ เอฟ ซี เพราะว่ามันเขียวก็เขียวไม่มากนะคะ มองนี่ก็หกค่ะ รกมากนะคะ เอฟ ซี ไม่มีคนอยู่ ก็รก หญ้าขึ้นนะคะ หญ้าขึ้นท่วมเบิดล่ะ เข้าไปได้อยู่บ้างมั้ง มันคายดิ อืม มันก็เหลืองแล้วนะ เอฟ ซี เนาะมันก็ไม่เขียวเท่าไหร่แล้วนี่พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะเกี่ยวได้แล้ว อีกสองวันนะคะ วันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด บุญกฐิน เดี๋ยววันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งจะให้เขามาเกี่ยว วันที่สามสิบเอ็ด ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวโทรถามรถก่อนว่าเขาว่างวันไหนนะคะ มันพอเกี่ยวหมดแล้ว เพราะว่าตรงที่มันเป็นหินนะคะ ตรงมากี่หินนะคะ เอฟ ซี มันก็ลงแล้วนะคะ มีมีให้นี่แหละใครก็หมูนะคะ มีล็อกนี้แหละ ได้เต็มกับเพื่อนนะ อันนี้ก็ห่างๆ เพราะว่าตอนดำน้ำมันเยอะ กล้ามันสั้นนะคะ มันก็เลยน้ำท่วมมันกว่ามันจะขึ้นได้นะ มันก็เลยเหลือกอละไม่กี่ต้นเนาะ มันก็เลยห่าง แต่ว่าแถวนี้ได้การเลยนะคะ เอฟ ซี หนาตึ๊บเลยนู่นนะคะ ถึงนู่นนะคะ หนึ่งสอง อันนี้ก็สองสองล็อกนี้ก็ประมาณไร่กว่านะ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณสองไร่กว่าแหละนะคะ หนึ่งสองสามสี่ สี่ล็อก ประมาณสองไร่สามไร่ เรากะไม่ถูกหรอกเนาะ พวกรถเกี่ยวเขาก็จะมีรถเขาก็จะมีจับ จี พี เอส นะคะ จับ จี พี เอส เอาเลยนะคะ คือเสียงรถลุงเสือแท้ ทางนี้ก็โล่งเตียนนะคะ ตากข้าวก็แดดทั้งวันนะคะ แถวนี้เนาะ แต่ว่ามันไกลบ้านเนาะ เพราะว่าตรงหน้าบ้านภาษาก็มีอยู่นะ เราก็จะตากตรงหน้าบ้านนะคะ ตู้แช่นี่ก็ไม่ได้เอาไปใส่เลย โอ้ย ห้องน้ำก็อยู่นี่ละพี่น้องเอ้ย ปูกระเบื้อง เนาะ งานก็มาดูทีนึงนะคะ ห้องนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ห้องนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องยังไม่ได้ปูอะไรนะคะ เด้มีผุอยู่ได้อันนึง คุดีหรือคุแตกล่ะ สรุปมันก็พอเกี่ยวแล้วนะคะ มาดู ก็จะได้เกี่ยวก่อนเนาะ เพราะว่าข้าวเจ้าเราก็ต้องเกี่ยวทีหลังนะคะ เดี๋ยวคุยกับลุงเสือก่อนนะคะ ว่าเราจะ ให้รถมาเกี่ยววันไหนนะคะ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้า สามสิบเนาะ ประมาณสามสิบก็น่าจะได้เนาะ สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะ ลมหนาวทั้งวันนะคะ วันนี้ โอ้ย เบิ่งลมพี่น้อง บรรยากาศคักขนาด ลมหนาวมาขากระแตกแบบนี้ค่ะ พอเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวคุยกับลุงเสือก่อนว่าเราจะให้รถมาเกี่ยววันไหน นะ รถเราก็มีขาประจำอยู่นะคะ รถเจ้านี้ เกี่ยวดีนะคะ ที่เกี่ยวดีก็คือมันไม่มีหินเนาะ ไม่มีหินไม่มีอะไรนะคะ รถบางเจ้าก็โอ้ยหิน กิน เก็บกับบเบิดนะคะ หินเยอะนะคะ นะทางนู้นเหลืองแล้วแต่ว่าทางนี้ยัง เขียวๆอยู่นะคะ เขียวไม่เขียวกับลาวใส่เบิดโลด มันแก่ไม่ทันกันหรอกเพราะว่าเราดำก่อนดำหลังนะคะ ตัวนี้ก็ยังเขียวๆอยู่ โอ้ อีหยังมานอนเนาะเป็นยอมเป็นยอมอยู่บ้านนี่ แม่นหมาหรือแม่นหยังเนาะ มาลอนตอนเต็น เกี่ยวไปโหลดแล้ว อยู่นี้ก็ ฝั่งนี้ก็น่าจะประมาณสี่ไร่นะคะ เอฟ ซี สี่ไร่ห้าหก ประมาณห้าหกไร่นี่แหละ โอ้ยเบิงมันลุงเสือ เบิงดูมีหัวบ่ เปิด ปลูกทิ้งไว้ แบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะคะ จะได้มีหัวอยู่บ่ ใส่หัวมัน บ่เห็นมีหากมีหยังเลย น่าจะไม่มีหัวหรอก เห็นแต่เครือ โอ้อยู่โอ้ ลุงเสือ เอามาปลูก พอเกี่ยวเบิดแล้วล่ะ ลุงเสือมีแต่ว่าข้าวไม่แก่ไม่แก่นะ ที่จริงมันก็แก่แล้วแหละ ข้าวเจ้าก็คงจะเกี่ยวเอา เพราะว่าข้าวเจ้าไม่เยอะนะคะข้าวเจ้ามีล็อกเดียว เกี่ยวแล้วก็เราก็จะ ฟาดเอานะคะ ฟาดเอาทุบเอาเหมือนเราเอาข้าวปลูกนะคะ แถวนี้ก็พอเกี่ยวแล้ว ใบมันเขียวเฉยๆแต่ว่าข้าวมันแก่แล้วนะคะ มันแต่ใบมันก็ยังเขียวอยู่นะก็น่าจะ พูดแหละสิ้นเดือนนะคะ เพราะว่าวันที่สิบสามสิบสามสิบเอ็ดก็จะเป็นบุญกฐินนะคะ ก็คงจะรอนะคะให้บุญกฐินแล้ว เราก็จะเกี่ยวเลยเดี๋ยวต้องโทรถามรถไว้ก่อนนะคะ นัดรถนะคะว่าให้เขามาเกี่ยวให้วันไหนนะคะ อืม ขนาดพอดีแหละนะคะก็ยัง เขียวๆอยู่น้อยนึงอยู่นะคะ ข้าว ก็น่าจะได้เกี่ยวก่อนวันที่ไปส่งบิ๊กนะคะ บิ๊กจะไปทหารวันที่สามนะคะ ก็น่าจะประมาณวันที่หนึ่ง เพราะวันที่วันที่สามสิบเอ็ดจะเป็นบุญกฐิน น่าจะประมาณวันที่หนึ่งเนาะ นัดรถมาเกี่ยวนะคะ ใกล้แล้วเนาะ มันแดงเบิดแล้ว ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจนะคะ สี่ห้านาทีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ